พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันนี้ วันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมครับโลกกำลังระอุนะครับเหตุการณ์ที่อียิปต์เป็นเหตุการณ์ที่ที่ค่อนข้างจะสั่นสะเทือนขวัญ สั่นสะเทือนความรู้สึกในทางที่ดีงามของโลกนะครับมีคลิปที่ยิงประชาชนมือเปล่า เผยแพร่ว่อน YouTube ไปทั่วโลกนะครับยอดตายก็พุ่งรายวันล่าสุดนะครับตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วก็มาเข้มข้นในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เสียชีวิตไปแล้วเกือบแปดร้อยคนนะครับ เป็นแปดร้อยศพแล้วตอนนี้ด้าน อี ยู ก็แถลงเรียกร้องให้รีบยุติความรุนแรงให้ใช้กระบวนการสันติวิธีนำชาตินะครับแล้วก็ให้นำชาติกลับสู่ประชาธิปไตยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปมากมายด้วยกัน แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นก็เอาในประเทศไทยเราก่อนกันแล้วกันครับมีโพลของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต สำรวจสำรวจความเห็นเรื่องปฏิรูปการเมืองไทยในสายตาประชาชนนะครับผมเห็นว่ามันน่าสนใจทีเดียว เป็นการสำรวจโพลจากประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ตัวอย่างนะครับระหว่างวันที่สิบสองวันแม่มาจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ก็พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสองเก้า นะครับเห็นว่าสถานการณ์การเมืองไทย ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปฏิรูปการเมืองไทยเพราะมีความแตกแยก ทุจริตคอร์รัปชันนะครับใช้อำนาจในทางที่ผิด แล้วก็มีร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เห็นว่ายังไม่ถึงเวลานะครับเหตุผลสำคัญก็คือว่าที่ว่าไม่ถึงเวลานี่เพราะว่าการปฏิรูปการเมืองเป็นเรื่องที่เข้าใจยากครับตอนนี้ประเทศของเรายังไม่มีรูปแบบแนวทางที่ชัดเจนนะครับ ร้อยละ สามสิบสี่จุดห้าห้า คิดว่าการเมืองไทยควรปฏิรูปเรื่องความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ดีขึ้นนะครับร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งสอง ก็ให้กัน ให้มีการปฏิรูปในเรื่องของการธุรกิจการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดนะครับร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่แปด บอกว่าควรเสริมสร้างปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักการเมืองข้าราชการและประชาชน นอกจากนี้ร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ คิดว่าการปฏิรูปการเมืองเป็นเรื่องยากครับเพราะแต่ละฝ่ายมุ่งแต่เอาชนะค้าขานกัน ร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดสาม ระบุมีเรื่องผลประโยชน์การทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความเห็นแก่ตัวนะครับนี่เป็นเรื่องเฉพาะตัวแล้วก็เห็นแก่พวกพ้องนะครับ ร้อยละ หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เห็นด้วยในบางเรื่องกับแนวทางหรือวิธีการปฏิรูปการเมืองของรัฐบาลนะครับเพราะเห็นว่ารัฐบาลตั้งใจแก้ปัญหาให้ดีขึ้น สถานการณ์ต่างๆจะได้คลี่คลายนะครับแต่บางเรื่องก็ไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนเช่นเชิญนักการเมืองระดับโลกเข้ามาร่วมปฏิรูปซึ่งเป็นข่าว เป็นข่าวที่โจษจันกันอยู่ในขณะนี้ว่าโทนี่บงโทนี่แบร์เนี่ยเอามาทำไมนะครับต้องต้องคิดกันอย่างนั้นเพราะมันมันไม่ ไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวกับประเทศของเราสักเท่าไหร่นักแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์อะไรก็ตามอย่างแบร์เนี่ยต้องต้องนึกถึงอิรักนะครับเพราะว่าก็ ก็สร้างความวุ่นวายอยู่พอสมควรในในตอนนั้นนะครับ ก็ต้องมีการศึกษาอย่าง อย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่ควรเร่งดำเนินการนะครับ ร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ ไม่เห็นด้วยทุกเรื่องนะครับเพราะทำเพื่อประโยชน์ของคนบางกลุ่มเท่านั้นเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณกับการปฏิรูปนี้นะครับเสียเวลาพัฒนาประเทศ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกเก้า เห็นด้วยทุกเรื่องครับเพราะบ้านเมืองจะได้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็นฝ่าย ต่างๆนะครับที่ที่ถูก สอบถามผ่านโพลของสวนดุสิตโพลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยสำหรับโพลที่ ออกมาในลักษณะเช่นนี้ครับ ในตอนนี้นะครับถ้าถ้าดูไปทั่วประเทศก็ฝนจะตกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ทางภาคกลาง ภาคกลางภาคเหนืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีฝนตกกัน ตอนนี้ก็เลยมีคำเตือนที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจ เพราะว่าน้ำเนิมนี่ทำมามาเร็วมากนะครับเหมือนสะพานมอญที่สังขละบุรีก็ก็ก็ถึงขั้นกับพังไปนะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าแค่สามวันถ้าฝนตกลงมาหนักๆน้ำก็จะมาตอนนี้ก็มีการ เตือนให้เฝ้าระวังระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งมันจะไหลผ่านกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ก็ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาของเราในขณะนี้หลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่าระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกทั้งเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ได้เพิ่มการระบายน้ำจากเหนือเขื่อนลงมาท้ายเขื่อนนะครับทำให้ แม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงจังหวัดอ่างทองเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ โดยระดับน้ำบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองอยู่ที่ สามจุดแปดสาม เมตรนะครับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อ เมื่อวันก่อน หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตรโดยวันนี้โดยช่วงนี้นะครับการระบายน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับจึงทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นทันที หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียวเพราะมันมันจะต้องต้องดูกันต่อไปต้องเอาเรื่องนี้มาบอกก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนที่เราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้กันเผื่อ อพอน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยเราทำอะไรแทบจะไม่ทันแล้วนะครับก็ต้องมองประเด็นนี้เอาไว้ให้ละเอียดละเอียดพอสมควร เรามาพูดถึงเรื่องอียิปต์ครับมีบทวิเคราะห์หลายส่วนนะครับในตอนนี้แล้วก็มี มีรายงานนะครับที่พูดถึงความคืบหน้าของสถานการณ์ในอียิปต์ว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเตรียมหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรกับกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดหรือภราดรภาพมุสลิมซึ่งสนับสนุนนายโมฮัมเหม็ดเมอร์ซี ประธานาธิบดีผู้ถูกรัฐประหารนะครับหลังมีแผนจะประท้วงต่อเมื่อวานนี้แหละครับจะประท้วงต่อในช่วงเมื่อวานนี้แม้กองทัพจะใช้กำลังเข้าสลายตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับตั้งแต่วันพุธ จนผู้เสียชีวิตนะครับเป็นตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดรายแล้วก็บาดเจ็บกว่า สามพันห้าร้อย คนนะครับ นายซีอัสบาฮาเอลดินนะครับรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอหนทางหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านองเลือดนะครับพร้อมกับเรียกร้องให้ยกเลิกการใช้ภาวะฉุกเฉิน ให้ทุกฝ่ายเข้าร่วมทางการเมืองครับแต่รับรองสิทธิมนุษยชนแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากผู้นำชุดนี้มากเพียงใดนะครับผู้นำชุดนี้ ก่อการรัฐประหารมานะครับเป็นผู้นำทางทหารบทวิเคราะห์หนึ่งที่บอกว่าเพราะเมอร์ซี่เนี่ยถึงจะมี ความเป็นไปยังไงก็ตามแต่แต่เมอร์ซี่ก็ยึดหลักของการใช้ศาสนามาเป็นแนวทางในการบริหารประเทศไม่ได้ใช้อำนาจแบบทหารมาบริหารประเทศนะครับ นั่นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มีประชาชนลุกขึ้นมาตอนนี้เพราะว่าเบื่อรัฐบาลที่ใช้อำนาจนะครับแต่ว่าก็ก็ยังยืนยันที่จะ เปลี่ยนแนวทางการบริหารประเทศให้มาอยู่ในมิติทางศาสนาบ้างเหมือนที่เมอร์ซี่ทำแต่ตัวเมอร์ซี่เองเนี่ยก็มีภาวะที่เหมือนกับว่าจะหลงตนจะปรับตัวเองเป็นฟาโรห์อะไรต่างๆเหล่านี้ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นรายละเอียดลึกลงไปครับแต่ตอนนี้อียิปต์กำลังลุกเป็นไฟ คนไทยในอียิปต์ถึงมีนักศึกษา หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับกับ กับแม่บ้านอีกสามร้อยคนก็ต้องต้องกลับบ้านรัฐบาลเราก็ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือนะครับประชาชนที่อยู่ในอียิปต์ประชาชนไทยนะครับคนไทยที่อยู่ในอียิปต์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียว เอ่อเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับจอห์นแมคเคนสสพรรครีพับลิกันก็เรียกร้องให้สภาลงคะแนนระงับการให้งบประมาณราว สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แก่กองทัพอียิปต์นะครับโดยระบุว่าหากสหรัฐยังเพิกเฉยนอกจากจะสูญเสียความน่าเชื่อถือแล้วนะครับยังอาจถูกประณามว่าสนับสนุนการละเมิดสิทธิมนุษยชนอันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าตอนนี้อเมริกานะครับจอห์นแมคเคนซึ่งเป็นฝ่ายรีพับลิกันก็เรียกร้องให้สภาลงคะแนนระงับการให้งบประมาณ ราว สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอันนี้ก็บอยคอตกันชัดเจนนะครับในเรื่องงบประมาณ อย่างไรก็ตามครับมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจที่บอกว่าไม่ว่าจะมีผู้เสียชีวิตกว่า สองพัน รายตามที่ฝ่ายต่อต้านระบุ หรือหกร้อยรายตามที่รัฐบาลแถลงการอันนี้คือตัวเลขไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นฝ่ายที่ ต่อต้านจะบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สองพัน รายนะครับรัฐบาลที่เราได้ข่าวกันมาเนี่ยที่บอกว่าเจ็ดร้อยกว่ารายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการแถลงของรัฐบาลนะครับ สภาพการที่เกิดขึ้นในอียิปต์วันนี้คือมิกสัญญีต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับและกะลียุทธถ้าใครอ่านงานของนากีบมาฟูสนักเขียนดังของอียิปต์ก็คงจะได้อ่านเรื่องของมิกสัญญีเนี่ยนะครับว่า มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างนานนะครับโดยภาวะของการอยู่ร่วมกันเนี่ย แล้วก็ถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครสามารถจะคาดเดาได้ว่าการเข่นฆ่าและความเกลียดชังที่มีต่อกันซึ่งเพิ่มขึ้นทุกวันนั้น จะจบลงเมื่อใดนะครับอียิปต์ถูกเปรียบว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับประเทศของเรานะครับจุดก่อเกิดจุดกำเนิด การออกมาสู่การประท้วงนะครับและการใช้อำนาจในการมันคล้ายเราตั้งแต่ปีห้าสามในสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่อนข้างมากมันเป็นความบังเอิญหรือมันเป็นเรื่องราวของ โครงสร้างของสถานการณ์นะครับบางทีมันก็มันมาบรรจบกันหรือมันคล้ายเหมือนกันอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเป็นแบบอะไรบางอย่างเป็นรูปแห่งแบบ ที่เท่าที่มนุษย์จะคิดขึ้นมาได้แหละครับ สำหรับสังคมไทยนะครับนอกจากผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตและสวัสดิภาพของคนไทยและนักเรียนไทยในอียิปต์ที่จะต้องคุ้มครองดูแลกันให้ดีที่สุด รวมไปถึงขั้นอพยพฉุกเฉินซึ่งก็ดำเนินการแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่อียิปต์นั้นยังเป็นบทเรียนและอุทาหรณ์สอนใจให้เรียนรู้และระวังตัวไม่ให้เดินซ้ำรอยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันมีลักษณะที่คล้ายและใกล้เคียงกันมาก ถ้าไทยเรายังเดินทุลังกันแบบยัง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 ดันทุลังกันแล้วก็เดินหน้า ไปในลักษณะนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรแบบที่โศกเศร้าอีกนะครับเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหมือนกรณีที่วัดปทุมเนี่ยมันจะมีลักษณะ คล้ายๆกันเห็นสภาพของแหมสภาพของผู้ที่ถูกกระทำนะครับบนพื้นถนนกองมาเดินเทินทึกแบบนั้นเนี่ยมันน่ามันน่า เอ่อน่าอะไรนะครับน่าคิดมันเป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่ถูกเอ่อที่น่าจะถูกย้อนกลับมามองตัวเองเหมือนกันนะครับที่เหตุการณ์ที่เกิดที่ขึ้นที่อียิปต์เนี่ย คือเราต้องสงสารทุกคนที่ประสบเคราะห์กรรมแบบนั้นนะครับแล้วก็ต้องกลัวว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ประการหนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งว่าความรุนแรงมันไม่สามารถเป็นเครื่องมือระงับความรุนแรงได้นะครับอันนี้เป็นเป็นสัจธรรมที่แท้ แต่ทางตรงข้ามครับกลับจะยิ่งกระตุ้นปลุกเร้าให้เกิดความรุนแรงต่อเนื่องและลุกลามขยายใหญ่ขึ้นไป ยิ่งขึ้นอีกนะครับและในยามที่มนุษย์เราเลือดเข้าตาเนี่ยประชาชนมือเปล่าหรือมีอาวุธด้อยกว่าก็ไม่เกรงกลัวกองทัพหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มียุทโธปกรณ์และการฝึกฝนที่ดีกว่าครับส่วนอีกประการหนึ่งวิกฤตในอียิปต์นั้นบ่งชี้ให้อย่างชัดเจนว่าการรัฐประหารไม่ใช่เครื่องมือในการยุติ หรือระงับปัญหาการเมืองอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับและผมว่าทุกๆประเทศก็คงจะมีลักษณะแบบนี้ในโอกาสต่อไปในยุคที่ประชาธิปไตยเบ่งบานไปทั่วโลกนะครับ ในทางตรงข้ามครับกลับจะยิ่งเป็นตัวจุดชนวนหรือเติมเชื้อไฟให้วิกฤตโหมลามยิ่งขึ้นไปเสียอีกครับ ก็ยกมาถึงประเทศไทยครับก็บอกว่าสังคมไทยซึ่งผ่านประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับอียิปต์มาก่อนไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารนะครับการลุกฮือของประชาชน การล้อมปราบจนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ แล้วจนถึงขั้นถ้าไม่ตายก็ไปพลิกเป็นคนพิการเป็นจำนวนมากนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยเราจะต้องจำบทเรียนทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองและเกิดขึ้นกับสังคมอื่นเอาไว้นะครับเพื่อเป็นบทเรียนเตือนใจ ที่ให้เกิดความสูญเสียและโศกนาฏกรรมอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่บ้านเราก็ทำทีทำท่าว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ยิ่งตอนต้นเดือนที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่าเป็นภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยที่ที่ไม่อยากจะให้เกิดนะครับแต่ว่าพอดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทีเดียวครับ มีเรื่องที่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่โจทย์โจทย์ขานกันอยู่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ตื่นตะลึงกันอยู่พอสมควรทีเดียวเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยว่ากรมตำรวจนครบาลกรุงลอนดอนหรือสกอตแลนด์สกอตแลนด์ยาร์ดนะครับที่เรารู้จักกันดีได้แถลงว่า จะประเมินคดีการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าอดีตพระชายาและเจ้าเจ้าฟ้าชายชาลแห่งอังกฤษนะครับพระมารดาของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ ในเหตุรถชนที่กรุงปารีสฝรั่งเศสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใหม่นะครับหลังได้รับข้อมูลว่าเจ้าหญิงไดอาน่าอาจถูกปลงพระชนม์ โดยทหารอังกฤษครับข้อมูลดังกล่าวปลุกกระแสวิจารณ์ไปทั่วสังคมเลยนะครับในขณะนี้โดยบางฝ่ายก็ระบุว่าคิดอยู่แล้วว่าการสิ้นพระชนม์มีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่น่าสงสัยนะครับโดยเฉพาะเบื้องหลังเนี่ยน่าสงสัยที่สุด ขณะที่ฝ่ายหนึ่งมองเป็นอุบัติเหตุนะครับและไม่เห็นควรที่จะให้รื้อฟื้น คดีนี้ขึ้นมาใหม่แต่ว่าทางทางการนะครับทางการคือกรมตำรวจนครบาลกรุงลอนดอนสกอตแลนด์ยาร์ดได้บอกว่าจะต้องฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ สกอตแลนด์ยาร์ดเปิดเผยว่าได้รับจดหมายของจ่าอากาศเอกแดนนี่ไนติงเกลนะครับทหารมือยิงสังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศของอังกฤษนะครับ ได้อ้างตัวเองว่าเป็นผู้สังหารเจ้าหญิงไดอาน่าโดยจ่าไนติงเกลเพิ่งถูกศาลทหารตัดสินจำคุกสองปีโดยให้รอลงอาญาสิบสองเดือนครับในข้อหาครอบครองอาวุธผิดกฎหมายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ในจดหมายระบุว่าอยู่เบื้องหลังการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าและข้อเท็จจริงถูกปกปิดมาตลอดครับโดยสกอตแลนด์ยาร์ดชี้ว่าต้องประเมินข้อมูลว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับด้านสำนักพระราชวังระบุว่าเจ้าฟ้าชายชาเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ทรงยังไม่มีความเห็นนะครับขณะที่นายโมฮัมเหม็ดอัลฟาเยต พ่อของนายโคโคดี้คนรักของเจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกันไม่ขอแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับแต่ได้ออกมาเรียกร้องให้สกอตแลนด์ยาร์ดทำหน้าที่อย่างมีจรรยาบรรณครับแต่นี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าและนายโคดี้นั่งรถยนต์ซึ่งนายองรีปอลเป็นคนขับนะครับแต่เสียหลักพุ่งชนในอุโมงค์จนเสียชีวิต เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบจะครบยี่สิบหกปีนะครับในอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็ถูกสรุปว่านายปอทำผิดโดยประมาทนะครับแล้วก็มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่ามาตรฐานสามเท่าด้วยกันแต่ตอนนี้ผู้ที่กระทำนั่นแหละครับเป็นผู้ที่ส่งจดหมายมาว่าเขาเองคือเป็นผู้กระทำนะครับนั่นหมายถึง นายติงเกลนะครับ จ่าอากาศเอกแดนนี่ไนติงเกลทหารที่บอกว่าตัวเองเป็นคนยิงนะครับในวันนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับโลกมีอะไรที่พลิกผันอย่างนี้เสมอนะครับก็ทำให้เราได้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 มองถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ อย่างน่าคิดทีเดียวครับ มาถึงเรื่องราวที่เกาหลีนะครับ เอ่อเป็นข่าวดีเขาบอกว่าเป็นข่าวดีในรอบหลายปีสำหรับชาวเกาหลีนะครับเมื่อทางการเกาหลีเหนือตอบรับคำชวนของประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮ ผู้นำเกาหลีใต้นะครับซึ่งส่งสารร่วมหารือจัดงานวันพบญาติหลังระงับมานานสามปีครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับ ชาวเกาหลีนะครับและยังถือเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งสำหรับความพยายามในการยุติปัญหาของสองชาติเกาหลีนี้นะครับ กระทรวงรวมชาติแห่งเกาหลีใต้เผยว่าเกาหลีเหนือตอบรับการจัดงานวันพบญาติซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับมันตรงกับเทศกาล ชูซ็อกนะครับชูซ็อกนะครับเป็นวันขอบคุณพระเจ้าที่สมาชิกในครอบครัวต้องเดินทางมาพบหน้ากันครับเพื่อเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ เกี่ยวกับซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองเฉลิมฉลองเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวของปีนะครับแต่ละปี ทั้งนี้เกาหลีใต้ยังชื่นชมการตัดสินใจของเกาหลีเหนือนะครับพร้อมระบุว่า พวกเขาเชื่อมั่นว่านับจากนี้สมาชิกของสองชาตินะครับหรือ กลุ่มพี่น้องของสองชาตินั้นจะจะพยายาม ไปด้วยกันนะครับคืออย่างไรก็ตามจะไม่ขัดแย้งกันจะไปด้วยกันเพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์และสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นครับอันนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ ที่น่าคิดนะครับในโลกของเราเมื่อไหร่ก็ตามเรายืนอยู่นะครับยืนหยัดอยู่ข้างกับทัศนะเชิงอคติสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามมันก็จะเป็นอย่างอย่างนั้นนะครับไม่ได้รับการแก้ไขไม่ได้รับการปรับแต่งไม่ได้รับการให้อภัยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้โลกนั้นเต็มไปด้วยความ ความเจ็บปวดต้องพูดกันอย่างนั้นเลยนะครับ เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับสำนักข่าวซินหัวได้รายงานถึงเรื่องราวในลักษณะ ที่ค่อนข้างจะเป็นเป็นการตัดสินนะครับเป็นการตัดสินที่ที่เราต้องต้องมองเพ่งมองไปตรงนี้อยู่เหมือนกัน ในกรณีของศาลชั้นต้นเมือง จี้หนานนะครับมณฑลซานตงทางภาคตะวันออกของจีนแถลงเปิดศาลพิจารณาคดีของปอซีไหลนะครับคงจำปอซีไหลได้เป็นอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครฉงชิ่งในวันจะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับก็อีกไม่กี่วันนี้วันพฤหัสนะครับ ในข้อหากล่าวหา ในข้อกล่าวหานะครับว่าได้รับสินบนนะครับข้อหาทุจริตและใช้อำนาจในทางมิชอบหลังควบคุมตัวนายปออยู่นานร่วมปีครับจากการขยายผลจับกุมหวังลี่จุนนะครับอดีตผู้บัญชาการกรมตำรวจนครฉงชิ่งและก็เป็นคนสนิทของนายปอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้วนี้นะครับ ตามรายงานระบุว่านายปอโกงงบประมาณประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทครับเมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เมืองต้าเหลียนและนอกจากนี้นะครับปอยังมีคดีอื้อฉาวนะครับหลับนอนกับหญิงสาวหลายคนรวมถึงบัวพันธ์กรณีนาง กู้ไข่ไหลภรรยานะครับได้ฆาตกรรมนักธุรกิจชาวอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งนางกู้ได้ถูกนะครับ ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตแทนแต่ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่าจะดำเนินคดีเหล่านี้กับนายปอหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่โด่งดังไป ทั่วโลกนะครับเมื่อหลายปีก่อนว่าเป็น เป็นจะเป็นการสรุปกันแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดศาลนะครับว่าจะตัดสินปอซีไหลยังไง ในภาวะที่เกิดขึ้นอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะครับ มีเรื่องราวที่น่าคิดเรื่องหนึ่งนะครับคือ หลังจากเหตุการณ์เรือดำน้ำ ไอ เอ็น เอส สินธุรักษ์ศักดิ์ของกองทัพเรืออินเดียระเบิด และล่มลงพร้อมลูกเรือ สิบแปด ชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเป็น บันทึกใหม่โศกนาฏกรรมของเรือดำน้ำในโลกเลยต้องถือว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแต่เพราะว่าเรือดำน้ำก็ขึ้นชื่อว่าเป็นยุทโธปกรณ์อานุภาพสูง หลายประเทศจึงทุ่มงบประมาณหลายพันล้านเพื่อซื้อเรือดำน้ำมาประจำการกันนะครับสิบประเทศที่มีเรือดำน้ำมากที่สุดในโลกได้แก่สหรัฐอเมริกานะครับมีเจ็ดสิบสามลำจีนมีหกสิบสามลำครับ รัสเซียมีห้าสิบหกลำนะครับเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เท่ากันคือยี่สิบหกลำอินเดียญี่ปุ่นและอังกฤษมีเท่ากันสิบหกลำครับเยอรมนีสิบสี่ลำและก็ตุรกีนะครับตุรกีก็มีสิบสามลำ สุดยอดเรือดำน้ำห้าอันดับห้าอันดับแรกเป็นเรือรบดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมดนะครับได้แก่อันดับห้า เรือฉางไทศูนย์เก้าสามของจีนนะครับดำน้ำที่ความเร็วสูงสุดสามสิบห้าน็อตเดินทางได้นานแปดสิบวันต่อเนื่องนะครับพร้อมจะโจมตีด้วย นะครับ อิงจีนะครับอิงจีแปดสองจรวดต่อต้านขีปนาวุธจากเรือนะครับและช่องตอร์ปิโดอีกหกช่องด้วยกันอันนี้คือจุดที่โจมตีนะครับพร้อมจะโจมตีด้วยอิงจีแปดสองนะครับจรวดต่อต้านขีปนาวุธจากเรือและช่องยิงตอร์ปิโดอีกหกช่องด้วยกันอันนี้คือส่วนที่จะโจมตีนะครับ อันดับสี่อันดับสี่นะครับคือเรือแอสจูดนะครับแอสจูดนี่เป็นของราชนาวีอังกฤษนะครับบรรทุกตอร์ปิโดได้สามสิบแปดลูกแล่นด้วยความเร็วสูงที่ยี่สิบเก้าน็อต เดินทางต่อเนื่องเก้าสิบวันนะครับแล้วก็มีอาวุธพร้อมนะครับเป็นอาวุธพร้อมรบทั้งโทมาฮอคและระบบขีปนาวุธฮาพูนป้องกันการโจมตีของมิสไซล์เรือรบนะครับอันนี้เป็นของแอสจูดนะครับราชนาวีอังกฤษครับ อันดับสามคือเรือซีวูฟนะครับ ซีวูฟก็หมาป่าทะเลของสหรัฐนะครับกับความเร็วสูงสามสิบห้าน็อต บรรทุกตอร์ปิโดได้ห้าสิบลูกด้วยกันครับ ส่วนอันดับสองนะครับเรือ อาคูราสองของรัสเซียกับความเร็วสามสิบสามน็อตนะครับเดินทางต่อเนื่องนานหนึ่งร้อยวันครับ บรรทุกตอร์ปิโดได้สี่สิบลูกนะครับ มาถึงอันดับหนึ่งครับคือเรือเวอร์จิเนียของสหรัฐนะครับความเร็วยี่สิบห้าน็อตครับบรรทุกโทมาฮอคได้หนึ่งร้อยเก้าลูกครับมีสี่ช่องยิงตอร์ปิโดพร้อมด้วยกล้องสอดแนมความ ความคมชัดสูงนะครับและระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดอันนี้ดูสมบูรณ์ไปหมดครับ เรือดำน้ำในขณะนี้จึงถูกวิพากษ์ว่าเป็นการแข่งขันแสนยานุภาพของเหล่ามหาอำนาจนะครับที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับว่าแล้วก็สร้างผลอะไรอีกหลายหลายส่วนทีเดียวให้กับโลกของเราในขณะนี้ก็ <coughs> เป็นภาวะของสงครามจริงๆนะครับเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าสงครามจะไม่เกิดให้เห็นชัดเจนมีความขัดแย้งกันในประเทศต่างๆแต่ตอนนี้มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในเชิงอาวุธที่จะยืนยันถึงสิ่งนั้นว่าสงครามใหญ่มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับหรือลุกลามเกิดขึ้นจากเมืองหนึ่งไปสู่เมืองหนึ่งแล้วก็จะกลายเป็นโครงสร้างใหญ่ ในระดับทวีปในอะไรต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนในสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนไม่สบายใจนักนะครับ มาพูดถึงเรือดำน้ำนี้ก็ปรากฏว่ากองทัพเรืออินเดียก็เปิดเผยว่าหน่วยประดาน้ำได้พบศพ ทหารห้านายจากสิบแปดนายที่ประจำอยู่บนเรือดำน้ำ ไอ เอ็น เอส สินธุรักษ์ศักดิ์เนี่ยนะครับซึ่งเกิดเหตุระเบิดในนครมุมไบเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับวันที่สิบสี่สิงหาคมและแม้สันนิษฐานว่าลูกเรือทั้งหมดไม่น่าจะรอดชีวิตนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังค้นหาทหารอีก นะครับที่เหลืออีกนะครับอย่างเต็มกำลังส่วนร่างนายทหารที่พบแล้วถูกส่งไปยังหน่วยชันสูตรเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับเนื่องจากสภาพศพไม่เกรียมจนไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับของเรื่องของเรือดำน้ำนะครับรัฐรัฐต่างๆของประเทศต่างๆเนี่ยอยากจะมีนะครับมีไว้เพื่อประกาศถึงแสนยานุภาพนะครับแต่ตอนนี้ก็มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่อินเดียเนี่ยแหละครับ มีเรื่องของธรรมชาตินะครับที่แตกต่างกันอย่างมากทีเดียวครับเราไปที่รัสเซียก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ธรรมชาตินั้นไม่ได้เป็นเรื่องของ เอ่อไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นอย่างอุบัติภัยแล้วนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแนวโน้มของธรรมชาติของโลกปัจจุบันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิด เอ่อจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์อะไรประหลาดหรือพิเศษอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าต่อไปนี้ก็ต้องมีการดูแลในเรื่องนี้อย่างชัดเจนมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับภาวะนี้อันนี้เกิดขึ้นที่รัสเซียนะครับคู่แข่งทางในเชิงมหาอำนาจของ ของอเมริกาเลยนะครับว่า ทางแคว้นอามูของรัสเซียได้ประกาศอพยพชาวบ้านกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมืองน้ำท่วมอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมืองไม่ใช่น้อยนะครับไปยังศูนย์พักพิงหนึ่งร้อยหกสิบหกแห่ง หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุในจีนโดยคาดว่าอาจจะต้องอพยพมากถึง หนึ่งแสน คนนะครับหากฝนยังคงตกหนัก ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เรียกประชุมด่วนนะครับและสั่งการให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับผมนำเรื่องนี้มาเพราะเมื่อกี้นี้ได้พูดถึง ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะเห็นได้ว่าพวกชาวบ้านทั้งหลายพวกชาวบ้านก็ได้ลุกออกมาพินิจพิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ยังไม่มีคำเตือนจาก ทางรัฐบาลสักเท่าไหร่นักนะครับหรือผู้ดูแลในเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าน้ำ <coughs> ในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณสูงขึ้น ค่อนข้างมากในช่วงนี้ครับ ในมุมตรงข้ามกันครับจีนก็กลับแล้งหนักมากครับขณะที่รัสเซียนี่ น้ำท่วมนะครับ ที่จีนก็ปรากฏว่า มีความคืบหน้าสถานการณ์ภัยแล้งทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับแม้บางส่วนของมณฑลกุ้ยโจว จะมีฝนตกบ้างแล้วนะครับแต่ประชาชนกว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ล้านคน ยังคงขาดแคลนน้ำนะครับและก็พื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรแห้งแล้งจนพืชผลเสียหายพืชผลตายเลยนะครับ แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยสามสิบเจ็ดรายครับในตอนนี้อันนี้คือ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เป็น เป็นธรรมชาติเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น ต้องบอกอย่างนั้น แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอุบัติภัยนี่กำลังจะถูกลบเลือนไปนะครับในแง่มุมนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นภาวะทั้งหมดตอนนี้ฝนตกลงมาไม่เป็นแต่ละวันนะครับผมก็ยังเป็นหวัดไอ รบกวนท่านผู้ฟังอยู่นะครับในขณะนี้ก็เป็นนานๆนะครับพยายามรักษาแต่ว่ามันมันมีภาวะที่จะต้องเดินทางมีอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้ไม่ค่อยสบายง่ายๆนะครับผมปิดท้ายด้วยเรื่องอย่างนี้ครับมีการค้นพบ คาเมโรฟอเรสลอรานะครับซึ่งเป็นทวดชาวโบลิเวีย เชื้อสายไอมารานะครับชนพื้นเมืองแถบเทือกเขาแอนดีสประเทศโบลิเวียนะครับโบลิเวียทางอเมริกาใต้ก็ถือกล้วยและถุงโบโบโบคานะครับที่หมู่บ้านฟาน อัลฟาสเกียสูงกว่าระดับน้ำทะเล สี่พัน สี่พันห้าสิบ เมตร โบลิเวียเป็นประเทศที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลสูงนะครับ แล้วก็เธอก็เป็นผู้ที่อ้างว่าอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีนะครับเธอเกิดเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันสี่ร้อยสามสิบสามนะครับ โดยรัฐบาลกำลังตรวจสอบเอกสารอยู่ถ้าพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้นจริงนะครับจะครองสถิติบุคคลที่อายุ ยืนที่สุดในโลกที่จะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ครับเธอชื่อคาเมโร ฟอเรส ลอรานะครับเป็นทวดชาวโบลิเวียเชื้อสายไอมารานะครับ ไอมาราเป็นชนพื้นเมืองแถบเทือกเขาแอนดีสประเทศโบลิเวียครับและทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกนะครับวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับขอให้เดินทางไปทำงานโดยปลอดภัยในวันนี้นะครับและต้องระมัดระวังฝนติดร่มติดอะไรเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนไปด้วยก็จะดีครับร่างกายจะได้จะได้อบอุ่นปลอดภัยและก็ไม่ต้องถูกกรองฝนจนเป็นหวัดนะครับ วันนี้เวลาของพบโลกหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
พบโลก